Major innovation, Revitalift Triple. So that's a whole new franchise on anti-aging that uh, we are just launching now in Thailand. That's actually a franchise that already exists in many countries of L'Oréal in the world. It was very important for us, like, to bring it. We made it, like, very, very strong for, uh, for the Thai market. Anti-aging is a, is a market that need, like, strong efficacy. People expect.
ปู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 เพราะว่าปูนั่งตรงนั้น แต่เมื่อกี้พี่เอ๋แกะมาแบ่งคนอื่นกินแล้วกล่องนึงอันนี้ตั้งใจ
มาพบกับเราทุกคนแล้วครับทุกท่านขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับคุณวิววรรณรสครับ แล้วไปพบกันเลยครับกับท่านถัดไปตัวแม่เช่นเดียวกันคุณ ทุกท่านครับปรบมืออีกครั้งครับให้กับคุณโบ อีกนิดอยากเรียกว่าน้องโปแล้วนะฮะหน้าเด็กตลอดกาลนะฮะอืม และต่อเนื่องกันครับตัวพ่อกันบ้างนี่ตัวจริงเสียงจริงสวัสดีครับแม่ชมนี่ เป็นยังไงบ้างฮะสะกดทุกสายตา เมื่อกี้ยังไม่แน่นเท่านี้เลยนะฮะตอนแม่ชมมานี่คือมาทุกชั้นเจ็ดชั้นกันเลยทีเดียวเชิญคุณแม่ทักทายทุกคนก่อนเลยฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อืม
ทุกคนดูดีมากค่ะ
ทุกคนดูดีมาก <laughs> นะแม่
ส่วนหนึ่งที่เป็น อภิสิทธิ์มาก ๆ เลยก็คืออย่างที่เราทราบกันว่า
ครับ
L'Oréal Paris เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบเป็น science based
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ชมได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยหมายความว่าเราจะเป็นคนแรก ๆ ที่ได้ เรียกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่แบบมันใหม่ที่สุด
อือหือ
ในวงการ beauty
อืม
มันก็เลย
มาถึงตัวแม่ก่อนเลยแม่ก็ได้ใช้ก่อนเลย
เออ ใช่
ก็เห็นผลลัพธ์ก่อนใครเลย
ก็ไม่รู้สินะก็สิบกว่าปีแล้วอะ
เห็นผลลัพธ์ไหมฮะกลายคือว่ายิ่งวันยิ่งสวยขึ้นปรบมือให้กับแม่ชมหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เรื่องจริง เรื่องจริง จริงก็คือเรื่องของงานวิจัยอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จริงจังด้วยนะฮะผสานกับวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ผลลัพธ์ได้จริงนะครับ ซึ่งนี่แหละเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั่วโลกกันเลย And of course, uh, research on all products, including this one as well, right? L'Oréal Paris Revitalift Triple Power with such interesting concept. Can you please share with us procedure-inspired skincare?
So firstly, we understand, we have to understand, why do we get old? Why do we start to have wrinkles? Well, the skin sits on top of the muscle.
เรื่องของ aging มันก็มีหลาย factor นะคะ ซึ่ง เนี่ยแหละค่ะก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะไปหวังว่าจะพึ่งแพทย์อย่างเดียวไม่ได้ มันมีทั้งเรื่องของการไลฟ์สไตล์การดู
จนถึงวันพรุ่งนี้เลย ก็มาสัมผัสกันได้กับ L'Oréal Paris Revitalift Triple Power กับ กับพลังที่จะมาช่วย ลดเลือนริ้วรอยครับ แน่นอนเรามีการแบบแสดงสีหน้าอยู่แล้ว
หลักฐานก็อยู่ที่หน้า
ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะ นี่หรอสิบสี่เอง เออ
มีครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง นะครับหนึ่งนะสองสาม